สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมนายเลิศ Channel วันนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกนะครับพ่อเพิ่นที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ ก็ได้หลายสองงวดสามงวดแล้วครับ ออกดอกแท่งดอกมาใหม่ก็มี แต่ว่ารอบนี้มันที่ออกมันจะเป็นใบจุดใบด่างนะครับ นี่ครับ เป็นใบจุดใบด่าง นี่น้องไส้เจมารดน้ำพริกซอยครับ นะครับ วันนี้ป้าเพิ่น ทีมงานเพิ่นมาเก็บบักพริกนำ ไปที่ผ้ายางเบิงสวนพริกพ่อนะครับ ที่ปลูกไว้ ก็จะมีตายน้ำแน่ครับพี่น้อง ครับ นี่เขาเอิ้นว่าพริกน้อยนะครับแถวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าพริกน้อย ออกซ้อเป็นดอกก็มีครับ กำลังออกดอกก็มี เป็นหมากก็มีเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าราคาดีอยู่ครับพี่น้องบักพริก นะครับ ฟังพุ่นกับแม่นครับฟังพุ่นหดมาแล้วครับ พ่นพุ่นก็ยังบ่ทันหดครับ ฟังพุ่นจะเป็นพริกแดงนะครับ พริกแดงกินกับส้มตำเฮา ครับฟัง นี่ครับผมมีอย่างไรครับพามาอัปเดตสวนพริก นะครับ ก็จะมีต้นงามแน่ต้นตายแน่เนี่ยช่วงนี้มัน เพราะว่าช่วงหนึ่งช่วงหน้าแล้งอะน้ำมันขุ่นครับพี่น้อง รดน้ำมันก็จะมี เฮ็ดให้ใบจุดใบด่าง แต่ว่าสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มีความรู้เรื่องพริกนะครับเด้อ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ว่าแก้จังไดเฮาสิแก้จังเฮาสิ ใส่อีหยังแก้ ครับใบด่าง มันเป็นยืนต้นตายก็มีครับ เป็นรากเน่าผมว่า ยืนต้นตาย นี่ครับ สวนพริกก็สิประมาณนี้ครับ ตอนนี้รดน้ำไปแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นราคาด้วยครับพี่น้อง พริกก็ได้ โลละ90โลละ100นี่แหละครับช่วงนี้ ถือว่าราคาดีครับปีนี้มาดีอยู่ พริก สำหรับคนรดน้ำครับคือสิบ่เมื่อยดอกเห็นราคาพริกแล้วก็ได้ นะครับ พิกัดสวนก็อยู่บ้านหนองบัวน้อยตำบลเขาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนมาก อำเภอธวัชเพิ่นได้ปลูกพริกนะครับอยู่บ้านหนองบัวน้อยเนี่ยจะปลูกพริกนิยมปลูกพริกกัน ปลูกพริกหลังจากที่ ปลูกตั้งแต่ เกี่ยวข้าวจนถึงดำนานะครับ ช่วงหน้าแล้งอ่ะ เพิ่นจะเพาะ ต้นกล้าไว้ ลงปลูก ประมาณก่อนจะเกี่ยวข้าวเดือนพฤศจิกาธันวานะครับลงปลูก ว่าพริกเฮาก็ ใช้เวลาโดนอยู่นะครับ กว่าสิได้เก็บผลผลิตก็ได้ นี่แหละครับ หญ้าก็หลายแล้วครับพี่น้องเพราะเพิ่นบ่มีเวลาดูแล เพิ่นดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ช่วงนี้มันจะทายรุ่นนะครับเนี่ย เป็นแห่งหน่วยแห่งก็มีครับ เพิ่นหยังโรคเพิ่นหยังเนาะโรคกุ้งแห้งบ่พี่น้อง โรคกุ้งแห้ง โรคอิหยังหลายๆโรคก็พริกครับ ใบจุดใบด่าง แห้ง มันเป็นแห้งๆเหี่ยวๆเข้าไปเลยนะครับ ผมอัปเดตข้าวก่อนนะครับที่อัปเดตมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็เก็บไป2รุ่นแล้วครับ2หรือ3รุ่นแล้วล่ะ ออกใหม่สออกมาเรื่อยๆมีดอกมีช่อมาเรื่อยๆ ที่สวนเฮาก็ใส่ เครื่องสูบน้ำนะครับ น้ำมัน สูบน้ำออกหดยามมื้อเช้าครับ ครับ อันนี้จะเป็น หญ้าเนเปียนะครับเนเปีย ปากช่องหนึ่ง แต่ว่าอยู่สวนพุ่นจะเป็นเนเปียนรกจักรพรรดิแล้วก็ จะมีนรกจักรพรรดิหญ้าหวานแล้วก็หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ สำหรับหญ้าเฮากะ พอมีแบ่งปันอยู่นะครับพี่น้องครับพูดถึงหญ้าก็ได้ สำหรับพี่น้อง ท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าว่าฮะกำลังมองหาหญ้าไปปลูกนี่ครับ งามงามพี่น้อง เถือกน้ำเนี่ยเพิ่น ลำใหญ่ๆ ปลูกในพื้นที่น้อยให้ปริมาณหลายครับ นะครับปลูกแซมกับสวนพริก พอมีแบ่งปันท่อนพันธุ์อยู่หญ้าก็ได้ครับ สำหรับพริกกะ มื้อนี้เพิ่นทีมงานเพิ่นมาเก็บ ออกป่าเพิ่นมาเก็บนะครับ เพิ่นมา2คนครับมื้อนี้ เราไปลุ้นกันมื้อแลงว่าสิได้จักโลโลจักบาท ครับมันจะเป็นจังซี่นะครับพี่น้องมันมีหลายโรคนะครับพริกก็ได้ นี่ครับรากเน่า มันจะเป็นแห่งตายยืนต้นไหมครับ แบบบ่งามปานใดครับพริก มันหลายรุ่นแล้ว สำหรับไร่ที่ไร่ที่นาเพิ่นก็ ปลูกข้าวงามนะครับบ้านเขากันแทบจะ ทุกคนนะครับเหลือโซนพุ่นน่ะที่ยังบ่ทันเขียวแรงปานใด มื้อนี้ก็แดดบ่แรงปานใดครับมื้อนี้บรรยากาศเป็นใจ สำหรับคนปลูกพริกรดน้ำสวนพริกบ่ร้อน ปกติบ้านเรามันร้อนนะครับพี่น้อง เกือบ40องศาพุ่นบ่ นะครับบรรยากาศเช้าๆ นี่ครับ ปลูกหญ้าแซมงามๆครับมันถึกน้ำ ถ้าเบิ่งรอบๆสวนพริกนะครับ ฝั่งพุ่นก็เป็นพริกแดง นะครับอีสานบ้านเฮา ก็เฮ็ดเกษตรก็ ปลูกผักปลูกมีปลูกพริก ข่าตะไคร้ขายครับกับตะไคร้ก็มีข้างๆนะครับ เพิ่นมารับอยู่บ้านนะครับ ถึงเวลาเอาไปส่งเพิ่นเลย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาเบิ่งสวนพริกที่พ่อกับแม่เพิ่นปลูกไว้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องนายเลิศ Channel นี้เด้อครับพี่น้องครับ รวมยอดนะครับ เก็บได้32โล จากเช้ามาหาเที่ยง ที่ไปถ่ายนะครับเนี่ยครับพริกสดจากสวน นะครับ พริกน้อยพริกน้อยเพิ่งเก็บแบบนี้นะครับเก็บส้มเขียว ส้มเขียวแดงส้ม นี่ครับประมาณนี้ครับ โลละเท่าไหร่กันแม่115 บาทบ่ โลละ100นะครับ เมื่อวาน100ครับมื้อนี้อาชี ได้90ครับ30โลก็คูณไปนะครับพี่น้อง เครื่องมือครับนี่ นะครับ ไม่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้นะครับ